อื้อหือมีการเอี้ยมอีก สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan Jumpa กันมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ดื่มกาแฟดำนำกันค่ะ <laughs> แฟนเอ้ยนั่งอ่านหนังสือพิมพ์มังมันหัว <laughs> มาค่ะ บ่ว่ากันค่ะ ความสุข ความสุขของแต่ละบุคคลแม่นบ่ค่ะ อันเหลือที่มันสบายใจเราก็ทำแม่นบ่ค่ะ บ่ได้ให้เพื่อนเดือดร้อนได้แม่นบ่ค่ะ ก็มีการหัวเราะกัน อ่ะ ก็บ่ว่าค่ะนะ ผู้หนึ่งก็อ่านหนังสือพิมพ์ อันข่าวสารบ้านเมือง เอ้ยก็พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเพิ่นอ่านแล้วเพิ่นก็เล่าให้ฟัง ก็ฟังไปก็เป็นความรู้ค่ะ มากินกาแฟนำกันก่อนค่ะ กาแฟดำค่ะ อ้อ ชื่นใจขนาดเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคนคอกาแฟ ลางคนเพิ่นก็ว่า โอ้ มันขมมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ กาแฟขมๆก็ชื่นใจดีเด้อค่ะ เอา เอาผมแต่มันเป็นวิธีนี้ค่ะเจ้า แต่งทรงผมไปนำเนาะค่ะเนาะ ตามธรรมชาติ ง่ายๆสบายๆ เอาเลยมันง่ายๆก็เอ็ดเนาะค่ะเนาะ อย่าเอ็ดมันยาก เอ็ดยากแล้วมีปัญหาแม่นบ่คะ มา กินกาแฟอุ่นๆนำเอ้ยก่อน พอดีแดดออกค่ะ นึกว่าพันน่ะออกตอนบ่ายๆแดดมาออก ส่งพอดีชื่นใจเนาะค่ะเนาะ แดดออกก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะนำเฮือนนี่ ถ้าแดดบ่ออกก็เป็นอากาศมืดๆครึ้มๆ เป็นสลึมสลัวอยู่เนาะค่ะเนาะ เอ้ยเอิ้นแต่ว่าอากาศโรแมนติกแม่นบ่ค่ะ ถ้าแดดออกก็เป็นอากาศสดชื่น คือมันมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วค่ะ นกกาก็บินนะคะเนาะ พากันฮ้องร้องเพลงข้างนอกว่างั้นเถอะปะ ก็เป็นอันอากาศสดชื่น คนก็กระชุ่มกระชวยเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันมีแดดออกเด้อค่ะ มีแดดออกฝนบ่ลงก็เป็นอากาศดี ถ้ามื้อเหลือฝนนั้นลงตกลินมืดมื้อก็มืดมื้อก็ท้องฟ้าก็ครึ้มๆซั่นเนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้ฟ้าฮ้องมืดคืนค่ะ แต่ว่าบ่ได้ตกหนักเป็นปล่อยๆฝนก็นะ สองมื้อหลังหั้นนำหลังเหือนเอ้ยนำสวนนี่หั้น หลังเหือนอันนำสวนเอ้ยตุ๊กตานี่หั้น น้ำเจิ่งมาค่ะเพิ่นไหลบ่ทัน เจิ่งก็เป็นนั้นหย่อมๆมาค่ะน้ำมันบางช่วงมันก็ไหลทันเนาะค่ะเนาะบางช่วงมันไหลบ่ทันมันก็ค้างไว้ว่างั้นเถอะปะบัดแดดออกแป๊บเดียวค่ะเหี่ยหมดแห้งธรรมชาติเนาะค่ะเนาะธรรมชาติเสริมแต่งธรรมชาติปรุงแต่งคือเป็นไปตามมันสภาพฤดูกาลเพิ่นเอ่ยว่าเมื่อวานเอ้ยก็ออกไปย่างส่งหนังสือพิมพ์กับแฟนเอ้ยค่ะช่วงที่ว่าฝนบ่ตกแดดออกแล้วพากันออกสดชื่นขนาดเลยแต่ว่าหนาวอากาศหนาวเสื้อๆหนาๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็พากันย่างย่างก็เข้าไปนำอันร้านค้าเพราะว่ามันผ่านอยู่แล้วว่างั้นเถอะพากันย่างเบิ่งแบบนั้นแบบนี้แล้วก็เลยออกมาบ่ได้ซื้อเถอะดอกค่ะเพราะว่ากับข้าวอันเอ้ยซื้อเต็มหมดแล้วก็พากันย่างมามาฮอดแล้วมาต้มกาแฟกินกินกับขนมขนมหวานเนาะค่ะเนาะขนมหวานมันมีอยู่นำเฮือนอยู่แล้วของนำเอ้ยนี่เพราะว่าเอ้ยก็มีอันคนมากินกาแฟดูอยู่ว่างั้นน่ะปะลางเทื่อมาแบบบ่ได้ตั้งใจก็ม่วนเนาะค่ะเนาะเพื่อนฝูงก็เข้ามาก็ทักทายกันกินกาแฟเรียบร้อยแล้วก็ไปเพื่อไปมันว่างั้นน่ะปะก็ดีคือกันค่ะมื้อนี้จักหน่อยอันหมู่เอ้ยหมู่แฟนเอ้ยแล้วก็เพิ่นมากินกาแฟนำเมื่อวานคลิปก่อนเอ้ยก็ใช้ให้ฟังแล้วก็แฮ่งว่าอันพอดีมานั่งอันอีกรอบเนาะค่ะเนาะก่อนเพิ่นน่ะมาว่างั้นเถอะปะทีแรกว่าน่ะมาอันไวแด่บัดนี้ก็เลยบอกว่าเลื่อนไปหน่อยนึงเอ้ยก็ยังบ่ได้ต้มดอกค่ะแต่ว่าเตรียมเรียบร้อยเพิ่นมาก็เอามือกดแค่อันปุ่มก็มันก็ทำงานเนาะค่ะเนาะกาแฟก็เดี๋ยวนี้มันทันสมัยว่างั้นเถอะว่ามันบ่ต้องไปอันเอ็นหั้นเอ็นนี้ยากยากว่างั้นเถอะก็สะดวกไปตามกาลเวลาค่ะกาแฟก็หมดไปอีกแล้วหนึ่งถ้วยค่ะเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนที่เข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะมานั่งจิบกาแฟกันอย่างน้อยอันนั่งจิบกาแฟแบบคลิปยาวนี่ก็ ห้าหก นาทีแม่นบ่ค่ะถ้าว่าเมาหมวยหลายก็เลยไปสิบนาทีแต่มันก็บ่เยอะหรอกค่ะเพราะว่าคลิปเอ้ยพากินกาแฟเมื่อเราเอ้ยก็ลาเพื่อนๆไปเนาะค่ะเนาะอ่ะกาแฟเมื่อเราก็คือมีความสุขทุกบ้านทุกคนพ้อกันอันคลิปต่อไปนะจ๊ะเด้อดูแลสุขภาพค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ